อ้าวมาแล้วครับมาแล้ววันนี้นะครับ เรามากับเจ้าช้างในกล่องนะครับ เราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอันนี้คือแบบเดียวกันนะครับ เรา เรามีแล้วนะครับสีดำนะ นะ วิ่งแบบนี้ อืม อันนี้พิกาจู นะ นะพิกาจู อันนี้ก็คือเจ้าวัว อืม มา เรามาดูที่กล่องกัน ให้ดูรอบๆก่อนชึบ ชึบ นี่ ชึบ มาแล้วนะ ไปวิ่ง ไปวิ่งในสนามดีกว่า ไป นะ ไป พิกาจูด้วย ควายดำเอ้ย วัวดำเอ้ยช้างดำ ควายเขียว ดูสิโอ้โหดูช้างสิ นี่ซ้อนซ้อนสองเลย ช้างดำพิกาจูโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย